ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ พรุ่งนี้คุณครูจะสอบย่อยเรื่องระบบนิเวศให้พวกเรานะคะ ไปอ่านทบทวนมาด้วยเย็นนี้รับทราบ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตายแล้วเรายังทำโจทย์ไม่คล่องเลย
ไม่เป็นไรนะเพนเดี๋ยวตอนเย็นเรามาทำโจทย์กัน
โอ้ยสบายมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลอกเอา
ไม่ได้นะพีทแต่นั่นเป็นทุจริต
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็แค่สอบย่อยเองนี่
ใช่ไม่ได้เลยอาจารย์ฝึกถึงเมื่อไหร่พีท
จัดไป
ใบบัวต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
คุณครูคะหนูเห็นก้าวกับพีทลอกข้อสอบกันในห้องค่ะ
ขอบใจใบบัวที่กล้าบอกความจริง เดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้เหมาะสมเองค่ะ พีทก้าวครูได้ยินว่า พวกเธอลอกข้อสอบ จริงไหม
ครับ ผมผิดเอง
ทำจริง ๆ ใช่ไหมลูก
ครับ
ไม่เป็นไร การยอมรับผิดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ให้พวกเราตั้งใจอ่านหนังสือ เข้าใจไหมคะ
ครับ ผมสัญญาจะไม่ทำอีกครับ
ครับ
ใจนะที่ก้าวกับพีทยอมรับผิด และใบบัวก็กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วย
การทุจริตอาจจะทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการในวันนี้ แต่จะทำลาย อนาคตของพวกเราในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นพวกเราจงเลือกทำแต่สิ่งที่ดี รับทราบ
รับทราบครับ
ความสุจริตอยู่ที่ใจเรา